สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาแยกหน่อแยกไหลของ Colocasia ต่างๆนะครับ วันนี้ขอเริ่มต้นด้วย Yellow Splash นะครับบอนนาญี่ปุ่น มาดูไหลครับ ช่วงนี้ก็ค่ำๆแล้วนะครับ แสงก็จะน้อยหน่อย อ่า มาดูต้นนี้เลย ต้นนี้การแยกของเราก็ เราจะสังเกตที่ อ่า เราจะสังเกตที่รากนะครับ คอตรงนี้แหละ เราก็ตัดเลยครับ ตัดก่อนที่จะถึงราก พอขาดปุ๊บนะครับ เราก็คุยคุยคุยสักหน่อยครับ อ่า แล้วก็ อึ๊บ เพื่อที่จะนำรากขึ้นมาก่อน แล้วค่อยดึงขึ้นมาครับ ได้แล้วนี่นะครับ อ่า นะครับ หนึ่งต้น มีอีกไหม ดิ อ่า ดูต้นนี้ครับ ต้นนี้นี่เป็นไหลนะครับ ไป ต้นนี้บ้าง ต้นนี้ก็จะ ต้นนี้ก็จะ อ่า มาทางนี้ครับ นี่ก็จะออกมา เล็กหน่อยนะครับ รวมขึ้นไป อ่า ค่อนข้างจะมืดหน่อยนะครับ ช่วงเย็นๆ โอ้ นี่ก็เป็นไหลครับขาวๆนี้ ตรงนี้ก่อน เขี่ยเขี่ยดูนะครับ อ่า เขี่ยดูว่าข้างล่างของเขาเนี่ย อ่า มันอยู่ตรงไหนนะ แล้วเราก็ สัมผัสดู ดูว่าตรงไหนคือข้อของเขานะครับ ตรงไหนคือราก ตรงไหนคือข้อของเขา เมื่อเรารู้แล้ว เราก็จัดการเลยครับ ชึบ ก็ดึงนะครับ อ่านี่ครับ ต้นที่สอง มีหลายแล้วมีหน่อสองครับ สองต้นใหญ่มากต้นนี้ ครับถ้าอยู่กับต้นแม่เขาก็จะโตไวนะครับ แล้วก็กบกบไว้ สองแล้วครับ มาดูต้นต่อไป ต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็จะลึกๆหน่อย ปึ๊บอ่าเจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่ตรงนี้ครับ ที่คอก็ตัดเลย ชึบ โอ้ โอ้ยเสียดาย ปลายไหลหักแล้ว อ่านี่ครับ ได้อีกแล้ว สามครับ แต่พลาดครับ ไหลหัก ไม่เป็นไรครับ ต้นใหญ่ ดูอีกสิ อันนี้ครับ มีอีกสอง ได้แล้ว หนึ่งต้นนะครับ อืมสองครับ สามครับ แต่ ปลายไหลหักครับ <laughs> จะได้ อ่า สี่ครับ ห้าครับ แล้วก็หกครับ จากที่เราแยกไหลนะครับ ของ Yellow Splash นะครับบอนนาญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเราตัดนะครับเราก็จะตัดเหนือเหนือข้อนะครับ เหนือราก เสร็จแล้ว เราก็จะ ดูว่ามันมีไหลไหมถ้ามีไหลนะครับก็ให้ระวัง เพราะว่าไหลมัน อ่อนมากนะครับหักง่าย ฉะนั้น การดึง ก็ต้องระวังบางท่านก็อาจจะใช้การฉีดน้ำนะครับ หรือการราดน้ำก่อนก็ได้เพื่อจะได้มองเห็นว่ามันมีหน่อมันมีไหลหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ ลูกของเขานะครับไปชำในวัสดุปลูกนะครับ มะพร้าวสับหนึ่งส่วน แกลบดิบหนึ่งส่วน ดินใบก้ามปูหนึ่งส่วน แล้วก็ใส่ปุ๋ยมูลวัวอีกหนึ่งส่วนสี่ส่วนนะครับ แล้วก็ไปรองด้วยถาดน้ำนะครับ เอาไว้ในร่มก่อน สัก สามสี่ วันแล้วค่อยออกแดดนะครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับ ก็เลี้ยง ในดิน ปลูกในดิน ปลูกในวงบ่อนะครับ ก็ถ้าเกิดใคร ชอบนะครับ ได้ความรู้จาก คลิปนี้ก็กด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ